สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tarottt Horo Channel นี้เกี่ยวกับการทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี โดยการอ่านและตีความหมายผ่านไพ่ทาโร่นะคะ จะเห็นว่าคลิปนี้ไพ่ในมือของอาจารย์หน้าตาเปลี่ยนไป ไพ่สำรับนี้ชื่อว่าโมนาลิซาทาโร่ค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการทำนายในด้านสถานการณ์และสภาวะจิตใจของ สิบสอง ราศี ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนที่จะเริ่มทำนาย ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อาจารย์มีทักษะในการเปล่งเสียงบกพร่องมากๆ อาจารย์ยอมรับนะคะ เพราะว่าเป็นพฤติกรรมและนิสัยส่วนตัวแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แก้ไขไม่ได้แล้วอาจารย์เป็นคนพูดเสียงค่อย เสียงนิ่มๆนะคะ แล้วก็พูดช้านะคะ แล้วก็ใช้คำพูดเป็นวิชาการ อาจารย์เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่ใจเย็นรับฟังและชมคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามช่อง Tarottt Horo ถือว่าท่านได้ให้ความกรุณา และได้ให้โอกาสช่อง Tarottt Horo ได้แสดงผลงานต่อไป สามารถติดต่ออาจารย์โดยการแอดไลน์นะคะ เป็นเพื่อน ดู ไลน์ ไอ ดี ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และบัดนี้ก็จะทำนายสถานการณ์และสภาวะจิตใจของชาว สิบสอง ราศีนะคะ ในคลิปนี้จะทำนายดวงชะตาสถานการณ์และสภาวะจิตใจของชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโมนาลิซาจะบอกเรื่องราว สถานการณ์และสภาวะจิตใจของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เป็นอย่างไรบ้าง เอาละค่ะ จะขอหยิบไพ่แทนชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ไพ่มาครบแล้วนะคะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดแสดงดวงชะตา สถานการณ์และสภาวะจิตใจของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ด้วยเถิด ค่ะ เปิดหน้าไพ่ขึ้นมาครบทุกใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโมนาลิซาจะบอกเรื่องราว สถานการณ์และสภาวะจิตใจของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เป็นอย่างไร ใบแรกเป็นตำแหน่งของเจ้าชะตาก็คือชาวราศีกรกฎนะคะ หน้าไพ่จะเป็นรูปของผู้หญิง แม่บ้านอยู่ที่บ้าน ลูกน้อยอยู่ในตะกร้า เธอกำลังนั่งอ่านจดหมายที่ส่งมา นั่นก็หมายถึงว่า ตอนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎกำลังรับรู้ข่าวสารบางอย่างนะคะ กำลังที่จะติดตาม กำลังชาวราศีกรกฎบางท่านกำลังติดตามสถานการณ์บางอย่าง โดยการที่ในการติดตามนั้นน่ะ คุณเฝ้าอ่าน ผ่านทางนี้ค่ะ ผ่านทางการติดต่อสื่อสาร คุณไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ในการที่คุณติดตามสถานการณ์นั้นน่ะคุณไม่ได้เอาตัวเข้าเข้าไปเห็นด้วยตาของตัวเองแต่คุณเฝ้า เฝ้ามองดูข่าวสารนั้นจะมีคนมาคอยบอกคุณอยู่เรื่อยๆก็ดีหรือตัวคุณเองคอยเฝ้า จ้องดู สถานการณ์นั้นด้วยการติดตามข่าวสาร ไพ่ขึ้นมาขยายจะเป็นหญิงชรานะคะ ตัดเสื้อตัดเสื้อผ้าราวกับว่าเขาเป็นช่างตัดเสื้อผ้านะคะ ในสิ่งเหล่านี้ ขอให้คุณมีความละเอียดรอบคอบ นะคะข่าวสารใด ที่คุณรับมาแล้วมันเป็นการที่ว่าคุณไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ต้องรู้จักกลั่นกรองนะคะ ต้องรู้จักกลั่นกรองและใช้วิจารณญาณ นะ เนื่องจากว่าคุณไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองนะคะคุณต้องละเอียดรอบคอบนะคะ ในขนาดนี้นะคะ ต่อไปในเรื่องของการทำงาน จะเห็นไพ่ แมว กำลังหาหนูหนูนี่ซ่อนอยู่ในในซอกนะคะในซอกในหลืบ นั่นหมายถึงว่าในการทำงานเนี่ย คุณถูกเพ่งเล็ง หากว่าผู้ที่ทำงานประจำก็ถูกหัวหน้างาน ถ้าไม่ใช่หัวหน้างานก็คือผู้ที่ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณน่ะอำนาจตรงไหน คนบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า ตำแหน่งก็เท่ากัน แต่ทำไมถึงชอบมาแสดง เป็นหัวหน้าก็ไม่รู้ คุณได้รับคำบัญชาหรือคุณได้รับคำสั่งมาจากหัวหน้าแล้ว แต่เจ้าคนนี้ก็ยังจะมาเข้มงวดกับคุณอีกแบบนี้นะคะคอยจับผิดคุณแบบนี้นะคะ หรือไม่ผู้ที่ทำงานเอ่อเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายนะคะ คุณก็ ถูก คู่แข่งเพ่งเล็ง คู่แข่งนั้นอาจจะเป็นกิจการที่ใหญ่กว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะดังนั้นในการทำงานจะเป็นผู้ที่ทำงานประจำนะคะหรือผู้ที่ทำกิจการก็ตามทีหากว่าคุณเป็นกิจการเล็กๆหรือคุณมีตำแหน่งเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้คุณระวังตัวทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบแล้วก็หนูตัวน้อยเนี่ย พยายามที่จะหลบซ่อนนะ พยายามที่จะแอบแล้วก็รักษาชีวิตของตัวเองไว้เจ้าแมวเนี่ยตามหาเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นน่ะในการทำงานเนี่ยนะคะ รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ ไพ่ขึ้นมาก็คือเป็นกงล้อ กงล้อเนี่ย จะเห็นหน้าไพ่ก็คือฤดูหนาว กงล้อจะอยู่ระหว่างฤดูหนาวกับ ฤดูใบไม้ผลิ นั่นหมายถึงว่าการทำงานนะคะ ที่ผ่านมาใครที่เจอสิ่งที่ไม่ดี มันเหมือนกับฤดูหนาวที่รู้สึกแย่นะคะ แต่เดี๋ยวกงล้อเนี่ยจะหมุนมาทางที่ เป็น ฤดูใบไม้ผลิ ใครที่เคยย่ำแย่ เดี๋ยวจะดีขึ้น แต่ใครที่เคยอยู่ในช่วงที่แบบขาขึ้นมาแล้วให้ระวังนะ จะถูกกลับลงไปในลักษณะภาวะที่แย่นะคะ โมนาลิซาบอกมาว่าแบบนี้ การงานก็คือระวังตัวนะคะ ทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ แล้วก็ รู้จักการรักษา เอาตัวรอดพร้อมกับให้ระวังด้วย นะคะ มันมีขาขึ้นขาลงในการทำงาน ต่อมาในเรื่องการเงินไพ่ใบนี้นะคะ ตีความหมายว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ย ถูกขับไล่ เพราะว่ามวลชนส่วนใหญ่ปฏิเสธเธอ ไม่รับเธอเข้ากลุ่มเข้าพวก ดังนั้น ดังนั้นในเรื่องสถานะของการเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ย จะอยู่ในช่วงที่ว่า หากว่าคุณไปขอร้องในเรื่องการเงินกับใครตอนนี้เนี่ย มันยังไม่ได้นะคะ ยังถูกปฏิเสธ ยังถูกละเลยอยู่นะคะ ชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะเจอสภาวะแบบนี้ นะคะ ถูกปฏิเสธมา ถูกปฏิเสธแล้วอย่างไร บางท่านอยู่ในสถานะ สถานะของการขาดแคลนขัดสน ขัดสนเงินเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าถูกปฏิเสธ อยากจะหยิบยืมใคร อยากจะยื่นกู้นะคะ หรืออยากจะขอเลื่อน ระดับขั้นเงินเดือนก็ถูกปฏิเสธ คุณจึงขาดแคลนแบบนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ สิ่งที่ปัญหาที่จักรวาลเห็นก็คือ รูปของสังฆราชค่ะ รูปของสังฆราชอยู่หน้าแท่นที่จะต้องปฏิบัติงาน เวลาที่สังฆราชจะออกมา เอ่อสอนศาสนาก็จะต้องอยู่ตรงแท่น หรือทำพิธีก็จะอยู่ตรงแท่น แต่ทำไมสังฆราชถึงทรุดตัวตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าภาระหน้าที่ที่สังฆราชแบกไว้อะค่ะ มันหนักมาก ท่านจึงทรุดกายลงมานะคะ ด้วยความที่ว่าแบกรับภาระหน้าที่มากเหลือเกิน จนทนไม่ไหวก็เกิดการทรุดลงบ้าง ดังนั้นจักรวาลจึงเห็นว่าชาวราศีกรกฎบางท่านนะคะ แบกรับภาระหน้าที่การงานและการเงินหนัก ก็เกิดลักษณะของภาพแบบนี้นะคะ มีไพ่ขึ้นมาขยายจะเป็นเด็กทารกอยู่ในตะกร้า แล้วยื่นมือมาจับผู้ใหญ่ นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เล็กๆที่จะทำให้เกิดสิ่งใหญ่ขึ้นมา แต่ไพ่ใบนี้ดันมาอยู่ในตำแหน่งของปัญหา ชาวราศีกรกฎให้ระวังสิ่งเล็กๆ สิ่งเล็กๆที่คุณเคยละเลยแล้วคุณมองข้ามว่ามันไม่ได้เกิดปัญหาหรอก คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดปัญหา มันไม่น่าจะมาสร้างปัญหาให้กับคุณ ให้ระวังมันจะทำให้เกิดบานปลายขึ้นมา ลองไปมองดูนะคะ ในบางอย่างที่คุณละเลยไป สิ่งเล็กๆอันนั้นนะคะ ที่คุณไม่คิดว่าในวันนี้มันจะทำให้คุณเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปแก้ไขได้รีบ รีบไปอุดเลยนะคะ รีบไปจัดการก่อนที่มันจะ บานปลายขึ้นมานะคะ ไพ่สรุปขึ้นมา นี่คือไพ่ของ คนออกเดินทาง แล้วก็ถือสาร ยังกับว่าเป็น เอ่อ เป็นม้าที่บอกข่าวสารนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะต้องย้ายงานนะคะ ย้ายที่อยู่ เปลี่ยน บางท่านก็อาจจะมีกิจการก็อาจจะแบบย้ายแหล่งทำเลใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลองสังเกตดูนะว่า สิงหาคมนี้ท่านมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ที่มันเกี่ยวกับการโยกย้ายนะคะ ใบนี้ยังเกี่ยวกับการรับสารอีกด้วย มันคือการที่ว่าจะมีเรื่องราว มาให้คุณได้รับรู้อย่างกระทันหันอย่างรวดเร็วด้วย ช่างคล้องจองกับตำแหน่งแรกเหลือเกินที่คุณเฝ้ารอ คุณเฝ้าติดตามสถานการณ์โดยการที่ ในการสื่อสารนะคะ หลักใหญ่ๆเลยของชาวราศีกรกฎก็คือในเรื่องของการสื่อสาร และไพ่สรุปมากับการกลับเป็นเรื่องที่ว่าคุณจะได้เจอข่าวสารมาอย่างฉับพลัน ลองดูนะคะว่าสิงหาคมนี้ คุณจะได้เจอข่าวสารฉับพลันอย่างที่จักรวาลบอกไหม ต่อมาอีกไพ่ใบหนึ่งก็คือได้ไพ่สังฆราชนะคะ ก็หมายถึงว่า ถ้ามาอ่านขยายนะคะ ถ้าตีในเรื่องตีความในเรื่องข่าวสาร ก็หมายถึงว่า จะได้รับข่าวสารนะคะ เป็นข่าวสารแบบไหน จะเป็นข่าวสาร ที่ดีค่ะ กระจ่างชัดค่ะ สิ่งที่เฝ้ารอมานาน อยากจะรู้ความกระจ่างชัดนะคะ ติดตามสถานการณ์มาตลอด ชาวราศีกรกฎก็จะได้ทราบ เพราะว่าสังฆราชนี่ก็คือตำแหน่งของ ศาสตร์ทางด้านศาสนาใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดเผย นะคะ นั่นหมายถึงว่าข่าวสารจะถูกการเปิดเผยชัดเจนขึ้น หรือถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการที่ชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะต้องโยกย้าย นะคะ คุณจะโยกย้ายไปในที่ที่ดีกว่า นะคะ ดูสิคะ สังฆราช คือผู้ที่มีตำแหน่งสูงสุด คุณอาจจะโยกย้ายได้ไปเจอ ได้ไปทำงานในองค์กรที่ใหญ่กว่า ผู้ที่มีธุรกิจอาจจะ ได้โยกย้ายทำเลที่ดี ทำเลที่ใหญ่โตโออากว่านะคะ ไพ่สรุป ก็คือ เป็นการช่วยเหลือกัน คือผู้หญิงคนนี้ให้เงินเหรียญกับเด็ก นั่นหมายถึงว่า ชาวราศีกรกฎ หากว่ามีผู้ใดยื่น ยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณนะคะ คุณไปขอความช่วยเหลือจากใคร ขอให้คุณพิจารณา พิจารณาให้ดี ในการที่เขามาให้ความช่วยเหลือนั้นนะคะ หรือหากว่าชาวราศีกรกฎคุณเองเป็นคนที่จะต้องไปช่วยเหลือบ้างในสถานการณ์กลับกันนะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าอ่ะเป็นคนไปช่วยเหลือ ในการช่วยเหลือนั้นคุณก็จะต้องพิจารณาไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีเสียก่อนที่จะ ลงไปช่วยเหลือใครก็ตาม ต้องช่วยด้วยเหตุการณ์ที่เหมาะสม เหตุผลที่เหมาะสม สถานการณ์ที่เหมาะสม ไม่ได้ช่วยด้วยการที่ว่าเอาอารมณ์เข้าไปนะคะ ขออ่านย้อนอีกทีหนึ่งก็คือ หากว่าชาวกรกฎเป็นผู้ที่ไปขอความช่วยเหลือ ผู้ที่มาให้ความช่วยเหลือกับคุณนั้น คุณก็ต้องพินิจพิเคราะห์ คุณก็ต้องเอ่อไตร่ตรองด้วยว่าการที่เขามาช่วยเหลือคุณเนี่ย เขาแอบแฝงอะไรหรือเปล่า ในการช่วยเหลือนี้ ทั้งผู้ให้และผู้รับ ที่อยู่ในสถานการณ์ของการเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับน่ะ ควรที่จะไตร่ตรองตรึกตรอง หาเหตุผลให้ดีเสียก่อน ที่จะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ สรุปสถานการณ์และสภาวะจิตใจของชาวราศีกรกฎที่โมนาโมนาลิซาเห็นจักรวาลบอกนะคะ ก็คือ อันดับแรก อยู่ในสถานการณ์ชาวราศีกรกฎอยู่ในสถานการณ์ว่ากำลัง ติดตามข่าวสารในบางอย่าง ติดตามสถานการณ์บางอย่าง แต่ตัวไม่เห็นนะ ตัวคุณไม่ได้ไปเห็นนะ คุณไม่ได้ไปเห็น ในการกระทำตรงนั้น แต่คุณเฝ้า เฝ้าสังเกตดู สถานการณ์นั้นด้วยด้วยการสื่อสารจากการสื่อสาร แต่เมื่อได้รับข่าวสารมาแล้วโปรดใช้วิจารณญาณด้วย ละเอียดรอบคอบด้วยก่อนที่จะเชื่อ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไร โปรดละเอียดด้วยนะคะไตร่ตรองตรึกตรองในข่าวสารนั้นด้วยนะคะ ต่อมาการทำงาน หากว่าชาวราศีกรกฎเปรียบเหมือนว่าคุณเป็นหนู นั่นหมายถึงว่าคุณโดนผู้ที่มี อำนาจเหนือกว่า คอยจ้องอยู่นะคะฉะนั้นการทำงานต้องรู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีแล้วก็ให้คำนึงถึงว่าผู้ใดที่เคยขาขึ้น หากประมาทเลินเล่อไปนะคะคุณอาจจะตกอยู่ในระหว่างการขาลง ก็คือมีดีแล้วก็มีร้ายเหมือนกงล้อแต่ถ้าหากว่าผู้ใดตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มาตลอด ในเดือนสิงหาคมนี้กงล้ออาจจะหมุนพาโชคชะตาของคุณมา ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็คือกงล้อเนี่ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นะคะเดี๋ยวโชคดีเดี๋ยวอับโชคนะคะ ส่วนในเรื่องการเงิน อาจจะอยู่ในช่วงที่ว่าแย่หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณถูกปฏิเสธ ก็คือเหมือนผู้หญิงหน้าไพ่เนี่ยถูกขับไล่มา ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าพวกนะคะแล้วก็เกิดความ เกิดความขาดแคลน ขัดสนเงินนะคะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้อยู่ใน สภาพของ ภูมิประเทศที่แห้งแล้งขาดแคลนหิวโหย ปัญหา ตำแหน่งของปัญหาก็คือสังฆราชาทรุดหนักเลยอยู่หน้าแท่นปฏิบัติงานนะคะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎได้เจองานที่หนักอึ้งนะคะแล้วก็สภาวะการเงินที่หนักอึ้งเช่นกันก็เลยทำให้ เกิดความท้อนะคะเนี่ยทรุดเหมือนกับ สังฆราชาเหมือนกับบาทหลวงคนนี้นะคะ พร้อมกับการที่ว่าสิ่งเล็กๆจุดเล็กๆที่เคยมองข้าม อะไรก็ตามที่เคยมองข้ามแล้วไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหา ในบัดนี้ให้ย้อนกลับไปดูแล้วไปแก้ไข ในสิ่งนั้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มัน บานปลายขึ้นมาเพราะไพ่ใบนี้ มาอยู่ในตำแหน่ง มันเป็นไพ่ที่ดีก็จริงแต่มันมาอยู่ในตำแหน่งของปัญหา ถ้าหากว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ดีเนี่ยมันจะหมายถึงว่าจุดเล็กๆสามารถที่จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าได้ เพราะเดี๋ยวเด็กจะเจริญเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่พอมันมาอยู่ในตำแหน่งของปัญหาก็จะต้องตีความหมายกลับ เหมือนปีระมิดเหมือน วางพีระมิดกลับหัวค่ะ ก็คือเอาฐานชี้ขึ้น เอาปลายแหลมอะทิ่มลงนะคะ ก็คือว่า จุดเล็กๆที่คุณเคยมองข้ามประมาทเลินเล่ออาจจะสร้างปัญหาบานปลายขึ้นมาได้ บทสรุปก็คือ ชาวราศีท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวสารอยู่นะคะ เฝ้าดูข่าวสารอยู่ ในตำแหน่งอันแรกเนี่ย เดี๋ยวข่าวสารนั้นนะคะ คุณจะได้รับข่าว ปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาเลยทีเดียวเหมือนม้าเร็วนี้นะคะ นำข่าวสารมาอย่างรวดเร็ว แล้วเป็นข่าวสารที่ดีด้วย เพราะว่าเป็นไพ่ สังฆราชาขึ้นมานะคะ หรือ ชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะได้ย้ายนะคะ โยกย้ายการงาน โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายสถานที่ทำงาน แต่จะไปในทางที่ดีเลยค่ะ ไปในทางที่ดีเลยนะคะ เพราะสังฆราชเนี่ยก็คือความชัดเจน แล้วก็การที่มีตำแหน่งสูงนะคะ ก็จะตีความหมายว่าชีวิตก็จะดีขึ้น ส่วนไพ่สรุปขึ้นมาจักรวาลก็ยังเตือนว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้ที่ เด็กคนนี้ขอความช่วยเหลือจากใคร หรือชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าแล้ว ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ด้อยกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับ ก่อนจะให้อะไรใคร ไตร่ตรองตึกตองนะคะ หาเหตุผลที่จะให้ด้วยความเหมาะสม หรือคุณเป็นเป็นผู้รับ คุณก็ต้องไตร่ตรองตึกตรองก่อนว่าเขาให้คุณเนี่ย เขาหยิบยื่นอะไรให้คุณ เขามาช่วยเหลือคุณเนี่ย เขามีสิ่งใดแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะ นั่นหมายถึงว่าในเดือนสิงหาคมของชาวราศีกรกฎเนี่ย จะเป็นในลักษณะที่ว่าดูเหมือนกับว่าอ่านมาตอนแรกอ่ะ จะจะดูไม่ค่อยดีแต่สุดท้ายสรุปเนี่ย ก็ออกมาดีนะคะ ออกมาดีก็คือว่า ได้ไพ่พระสังฆราชมาช่วย ให้ ให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ขอให้ชาว ราศีกรกฎ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะคะ เข้มแข็งอดทน สู้ๆนะคะ สิ่งใดที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งใดที่เคยผ่านมาแล้วคุณรู้สึกย่ำแย่ท้อ ก็ขอให้กำลังใจและเข้มแข็งต่อไปนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน และเดี๋ยวในเดือนกันยายนเรามาติดตามดู ดวงชะตาในด้านสถานะและสภาวะจิตใจในเรื่องการงานการเงินเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ